ทอล์กกับหมอ EP 1 สิ่งที่คิดว่าคนน่าจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโรงพยาบาล KMB ในความคิดคุณหมอลูกหนูเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
จริงๆ หลายๆ คนยังไม่ค่อยรู้นะคะว่าเราคือโรงพยาบาล ตอนนี้เรามาไกลมากๆเลย ตอนนั้นยังจำได้ว่าเรายังเป็นคลินิกอยู่ เพราะฉะนั้นหมออยากให้ทุกๆ คนจดจำ KMB โรงพยาบาลของคุณหมอลูกหนู ตอนนี้เราไม่ได้มีเฉพาะโปรแกรมดูดไขมัน เรายังครอบคลุมทำถึงการลดน้ำหนัก การดูแลรูปร่าง และการปรับรูปหน้าทำให้หน้าสวยใสด้วยนะคะ ที่หมอพูดคืออยากจะให้ทุกคนมั่นใจว่า KMB สวย ปลอดภัย มั่นใจเข้ามาให้คุณหมอลูกหนูดูแลที่ KMB Hospital นะคะ
ทำสวยหล่อแบบปลอดภัย แก้ไขปัญหารูปร่างแบบตรงจุด ต้องที่โรงพยาบาล KMB คุณหมอลูกหนูเท่านั้นนะคะ